สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายเข้ามาครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูหันครับ อ่า <laughs> มื้อนี้นะครับก็ขออยากมาไลฟ์สดในมื้อแลงครับพี่น้องครับก็บ่ได้ไลฟ์สดใน YouTube มาโดนแล้วพี่น้องนะครับก็ถือว่ามื้อนี้มาเปิดศักราชใหม่ครับมาไลฟ์สดในช่อง อ่า YouTube นะครับ เดี๋ยวเด้อครับแสงมันมันเหมือนคือ คือยังสิแสงดีหังบ่ดีเนาะพี่น้องนะครับ <laughs> เดี๋ยวพวกระบบแสงครับบ่ได้ไลฟ์สดโดนปกติผมจะมีห้องไลฟ์สดผมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน บ้านของแฟนนะครับ บ้านน้องโลมานะครับ บ้านของแม่น้องโลมานะครับก็เลย เอาสีดีกว่าใส่แสงธรรมชาติ เหลี่ยมตาบ่พี่น้องได้ยินเสียงผมชัดเจนบ่ครับคนใดเข้ามาแล้วทักเข้ามาครับ เอ่อ แชทสด คนใดเข้ามาแล้วฝากให้เข้ามาครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูหันนะพี่น้องนะครับ มีคนกดไลค์แล้ว มีคนสิบสี่คนนะพี่น้องดีใจนะครับปกติไม่ได้กี่หมูหัน ก็จะมี อ่าเอิ้นว่า